กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน FC สุผู้สุคนครับผม ผมบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากินครับผม นี่คือทุ่งนาเกาหลีครับผม อยู่บนยอดเขาครับผม จะเป็นล็อกเป็นล็อก นาเกาหลีเขาก็เริ่มจะทำนาแล้วนะครับ เขาเริ่มเตรียมแปลงหว่านกล้าแล้วครับผม อยู่ข้างล่างครับผม เดี๋ยวบ่าวนิจะถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งครับผม พอดีบ่าวนิได้ขี่รถมาแถวทุ่งนาเกาหลีครับผม โชคดีครับผมพี่น้อง บ่อน้ำที่อยู่ข้างหลังโรงงานของป๋าซูชิกนี่ มีหอยเยอะครับผม บ่าวนิว่าจะไปพาพี่น้องไปงมหอยครับวันนี้ งมหอยไปแต่มากินกับตำบักหุ่งครับผม เราไปดูหอยเกาหลีกันครับผม หอยจุ๊บเกาหลี หอยขมบ้านเฮานี่ครับผม ว่ามันจะลูกใหญ่แตกต่างจากหอยบ้านเราขนาดไหนครับผม นี่เป็นวิวทัศน์ที่สวยมากเลยนะครับผม ขอบอก เราจะไปหางมหอยกันครับผม ลุยกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศที่ทุ่งนาเกาหลีให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ว่าการเป็นอยู่มันเป็นยังไงครับผม นี่เป็นบรรยากาศของทุ่งนาเกาหลีครับผม เริ่มเขียวขจีกับวิวทัศน์สวยๆ ครับผม นู่นนะ อยู่ข้างบนที่บ่าวนิ ที่พี่น้องเห็นขาวๆ ย่อมๆ คือดอกซากุระครับผม พอดีผ่านมาเห็นนี่ เขากำลังเตรียมแปลง นี่หว่านกล้าครับผม คุณดอกไม้สวยๆ นี่คนเกาหลีเขากำลังเตรียมหว่านกล้า บ้านเราก็ทำหว่านกล้าทำนาแล้วนะครับผม โอ้ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นคุณยายเขากำลังเตรียมแปลงปลูกผักครับผม คุณยายหรือคุณลุงคุณยายล่ะ ทางนี้ก็เตรียมแปลง นี่หว่านกล้าครับผม นาที่เกาหลีก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นล็อก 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 เป็นล็อกเหมือนนาแถวภาคเหนือนะครับผม โอ้ กับวิวทัศน์สวยๆ มุมนี้วิวทัศน์สวยมากเลยนะครับผม ไป พี่น้อง เราจะไปหางมหอยกันครับผม นี่ครับพี่น้อง หนองน้ำที่บ่าวนิเคยมาตกปลาแหละ แต่ว่าน้ำมันแห้งครับผม มันยังตกปลาไม่ได้ เดี๋ยวรอให้น้ำขึ้นก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตกปลา เรามาหางมหอยก่อนครับพี่น้อง งมหอย อู้ หอย หอยใหญ่พุ้นน่ะ อู้ ดูพี่น้องดู นู่นน่ะ หอยจุ๊บอ่ะ หอยจุ๊บเกาหลีมีแต่ลูกใหญ่เลยครับผม ฟลุก ฟลุกครับ วันนี้ฟลุกมากเลย อู้ ดูดิ ไหนล่ะ โอ้ย หลุดมือซ้ำ นู่น ว้าว ฟลุก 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 โอ้ย หาเก็บนำฝั่งครับผม เฮาบ่ลงน้ำดอก มันหนาว <laughs> แค่เอาตามฝั่งนี่ก็ได้เยอะแล้วนี่ อู้ เยอะอยู่ดิ แต่ว่ามันอยู่ลึกๆ บ่าวนิไม่ลงไปนะครับผม เราจะหาเก็บเอาตามโขดหินนี่ครับผม โอ้ พี่น้องมาเบิ่งหอยจุ๊บเกาหลี ว่ามันลูกใหญ่ขนาดไหน โอ้ นี่ครับผม ดูดิ โอ้ พี่น้อง พุ้นนะ พี่น้องดูในน้ำเห็นไหมครับผม เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อู้ เยอะมากเลย แต่บ่าวนิจะเอาไปแต่พอกิน ห้า หก ดูดิ โอ้ หอยจุ๊บเกาหลีครับผม เอาไปกินกับตำบักหุ่ง เอาไปอ่อมแฮงแซ่บคักเด้ นี่เราจะเก็บเอาแต่ เอาเท่าที่เห็นนะครับผม เท่าที่ไม่เห็นก็เยอะ แต่เราจะไม่เอา นู่นเห็นไหมพี่น้อง นี่น้ำก็ใส ปลอดสารพิษครับผม หนองนี้ไม่มีสารพิษครับผม โอ้ หลายหลาย เอาเก็บไปเรื่อยๆครับผม นี่เห็นไหมพี่น้องนี่ เนี่ย นี่อยู่ในน้ำนี่ครับผม ตุ้มโมงติงเมงอยู่พุ่นนะ พุ่นนะ นี่ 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 อู้ หลายหลาย เราจะเอาแต่ตัวที่มันได้ครับผม ตัว อู้ หลายวะ วืด เต็มเลยครับผม โชคดีอีหลีมื้อนี้ พาพี่น้องมาเที่ยวพร้อม มาหาเก็บหอยพร้อมครับผม อู้ หลายพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เว้ย ไปต้มกินกับตำบักหุ่งสุดยอดเลยเด้ โอ้ หลายหลายพุ่นน่ะ อู้ พุ่นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ นี่ถ่ายเบิ่งคือคักเพีย เห็นบ่ครับผม ตรงเบิดหน่วยนี่ พุ่นน่ะ โอ้ สุดยอดเลยครับผม นี่หอยจากธรรมชาติน้ำใส สะอาด รับรองว่าไม่เป็นปลอดสารพิษแน่นอน อู้ หลายเถอะวะ อู้ หลายหลายเพีย พู้นน่ะ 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 พี่น้อง อู้ ตัวเขาจะเก็บอ้อมนี่ อยู่บ่ได้เป็น 10 กิโลมันติ เว้ย ฟุกเลยพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเที่ยว หวกกะไหลเว้ย บ่าวนิเอาเก็บไปกินหลายเที่ยแล้วครับผม บ่เป็นหยังหรอก อู้ น่ะ อยู่ในน้ำลึกๆ เห็นบ่พี่น้องพุ้นน่ะ อันใดเฮาเอาบ่ได้เฮาก็บ่เอาเด้ครับผม พุ้นน่ะ อันใดเฮาเอาบ่ได้เฮาก็บ่เอา เฮาเอาแต่หมู่มันได้ครับผม นี่ หมู่นี้ก็กินบ่หมดแล้ว อุ้ย เอาไปอ่อมแซ่บคัก ขอโทษขออภัยผู้บ่กินหอยขมเด้อ <laughs> หมู่จะว่าบ่กินหอยขมตัวเนาะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ อุ้ย ระวังมือนะครับ มันเป็นก้อนหินเด้ ป๊าด พุ่นน่ะ หลายแท้ พุ่นน่ะ พี่น้อง ดูดิ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ให้ดูใกล้ๆ เลย นี่ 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 พู้นน่ะ เต็มอยู่ครับผม บักหลายคักเลยว่ะ เอ้ย บ่สนหรอกครับผม ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่าวนิกินหมดเด้ ประหยัดค่ากับข้าวไปได้หลายเด้อครับผม เอามาหาอยู่หากินจังซี่ หน้าฮ้อนเนาะ นี่ เอ้ย จังกึง พู้นน่ะ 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 หลายคักอีหลีพี่น้อง โอ้ บ่อยากจะบอกเลยครับผม พู้นน่ะ อู้ บักหลายครับผม เต็มตัวจะไปฮอดพุ้นพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้หาบกลับพุ้นติ สุดสิเฮ็ดงานเด้อ สุดสิ เจ้าของหนองเฮ็ดงานอยู่ครับผม เขาจะเอาแต่หมู่ที่มันได้ครับผม หมู่ที่มันเลิกๆ เขาบ่ลงไปดอก มันหนาว พี่น้องว่าคือบ่ลงหมดนะ โอ้ย ถ้าเก็บเอานำฝั่งนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับผม มันหนาว ผู้ใดสิลงน้ำเนาะ อุณหภูมิมันหนาวเด้พี่น้องเอ้ย มันได้หลายแล้วเด้พี่น้อง ฮะ เดี๋ยวเป็นอ่อมเหรอ เอ้ย โชคดีบักคักเลยบ่าวนิ สุดยอดเลยว่ะ พาพี่น้องมาท่องเที่ยวซ้ำเด้มื้อนี้ เฮ้ย พ้ออิหยังเก็บเอาเบิดล่ะครับผม เอามาหาอยู่หากินเด้ การใช้ชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีก็ประมาณนี้แหละครับผม หาเก็บหอย <coughs> หลายแล้วเด้นี่ พออ่อมแล้วตัวนี้ เว้ย มาหาแต่ลงน้ำยากครับผม เพราะยังเอานำฝั่งนี่เลย สุดยอด กับบรรยากาศ เอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ ไป มันอยู่เลิกก็มีเลยครับ อยู่เลิกๆ แต่เขาจะเอาแต่หมู่ที่มันขึ้นมาเหนือน้ำครับผม หมู่เลิกเขาก็บ่เอามันล่ะ บ่จำเป็นต้องไปเอาทุกหน่วยพะนั้น เขาอยากเขาค่อยมางุมเอาอีกครับผม โอ้ย เหมือนได้สิ แม่นบ่พี่น้อง เขาก็จะกินให้มันฮู้อยู่ดอกว่าเป็นคนอีสาน เอาไปแต่พออยู่พอกิน บ่ได้เอาไปขาย หาอยู่หากินตามธรรมชาติจังซี่แหละครับผม แรงงานไทยในเกาหลี โอ้ย เอา หน่วยในเลิกบ่เอาเด้อครับผม พู้นอยู่ในเลิกๆ น้ำก็ใสสะอาดคือหยังนี่ ลมก็เย็นดี โอ้ย <coughs> นี่แหละครับหนองที่ว่าบ่าวนิว่าสิมาตกปลา แต่ช่วงนี้มันยังบ่ตกบ่ทันได้อยู่พุ้นน่ะ อยู่เลิกๆ ก็มีเด้อครับพี่น้อง เลิกหลายเขาก็บ่ลงไปเอาล่ะครับผม โอ้ นี่หยังนี่ พี่น้อง นี่หยังนี่ ดำๆ นี่ ลูกอึ่งคือลูกกบนี่ ป๊าด พี่น้องดูดิ ป๊าด ลูกอะไรนี่ พี่น้องดูดิ ลูกอึ่งคือลูกกบนี่ ป๊าด คือหลายแท้ พู้นน่ะ ลูกกบนี่เนาะ ดำๆ นี่ สงสัยแม่นบ่พี่น้อง พี่น้องว่าแม่นหยัง เอา อ๋อ บ่เอามันดอกกบ ปล่อยมันแพร่พันธุ์ซะ เอาแต่หอย มันอุดมสมบูรณ์ น้ำมันสะอาดครับผม มีทุกอย่าง คันแม่นน้ำมีสารพิษสารเคมีจ้างก็บ่มีหอยมีปลา หนองนี่ปลากะหลาย สะอาดครับผม เฮาปลอดภัยได้ เฮาสิกินหอยกินปู หรือว่ากินปลาพวกนี้ เฮาปลอดภัยได้พุ้นน่ะ ในน้ำพุ้นน่ะ เลิกๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย โชคดีคักเด้อมื้อนี้ ได้หางมหอยพร้อม อู้ หลายเด้พุ้นนี่ อยู่เลิกเห็นบ่พี่น้อง คันมันเลิกหลายบ่าวนี่ก็บ่ลงไปเด้อพี่น้องเอ้ย มันน้ำลึก โอ้ย พุ้นน่ะ เอาแตะมูลจังซี่ก็พอแล้วเนาะ นี่ ดูดิ อู้ หอยจุ๊บเกาหลีครับผมนี่ บรรยากาศ อยู่ พุ้นน่ะ กองกันเอเลียอยู่ ว่ามัน ก็เห็นแต่ปลาขอน หอยขอนก็มี อุ้ย เป็นสั่น พุ้นน่ะ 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 อู้ กบมันยังมาออกลูกอยู่นี่ มันดำปื้อๆ อยู่ พี่น้องพุ้นน่ะ ในโขดหิน ลูกกบเด้ครับนี่ บ่แม่นลูกอุทัยเทวีดอก บ่มีดอก มีแต่ลูกกบแหละ โอ้ย หลายคักพุ้นน่ะ ทั้งย่านตกกับย่านเด้พี่น้อง เป็นหินนะครับนี่ เป็นหิน น้ำก็ใส เพิ่นเป่งน้ำลงมาครับผม เพิ่นก็เอาน้ำบ่อนี่แหละไปเฮ็ดเกษตรกรรม ป๊าด พี่น้องเบิ่งมุมนี่ดู ประมาณ 10 กว่าครับผม สุดยอด พู้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับผม โอ้ กบมาอยู่นี่เนาะ เอายากกะบ่เอามันล่ะพี่น้อง เฮาบ่ได้เอา เอาไปแต่พอกินครับผม เฮาบ่จำเป็นต้องเอาทุกอัน โอ้ย ดีกว่าซื้อหอยแครงมากินพุ้นเด้อพี่น้อง หอยจุ๊บ แซ่บคือกัน ประหยัดค่ากับข้าวได้อีก โอ้โห น่ะ หอยใหญ่ๆ ไหม น้ำมันใสครับผม น้ำมันใสรับรองว่าสะอาด ปลอดภัยแน่นอน พูดอ่ะ พูดอ่ะ เอ้ย เอาเต็มมือแล้ว พูดได้หลายเด้ครับพี่น้อง เปื้อ หลายให้ดีพูดนะ แล้วขออนุญาตเก็บไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปผลงานอีกทีหนึ่งเนาะ นี่คือบรรยากาศการเก็บหอยที่เกาหลีครับผม พูดนะ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยครับผมนี่ โอ้ อยู่เลิกๆ ตรงนี้ครับพี่น้อง เอา พูดนะ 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 ตะวันว่าพี่น้องพูดนะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ นี่คือหอยจุ๊บที่เกาหลีนะครับนี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยครับนี่ นี่คือลูกเลยครับนี่ เพิ่งบอกออกจากไข่ขาวมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับผม แม่มันนี่ซ้ำใดพี่น้อง โอ้ ได้หลายเด้พี่น้องพูดนะ เดี๋ยวก็ปรุงเหรอ พอดีเอาไปกินกับตำบักหุ่งครับผม เก็บไปเรื่อยๆก่อนพี่น้อง หลายหลายหลาย พูดนะ โอ้ อยู่เรือก็มี บ่าวนี่ก็บ่ลงมาทัน มาลงบ่ได้ครับผม หนาว เก็บเอาแต่น้ำฟังนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับผม พูดนะ โอ้ย หลายเลย พูดนะ เต็มไม้ก็มี ยกไม้ขึ้นก็มีครับผม โอ้ หลายหลาย หลายมากๆ เยอะเลย โอ้ แต่เก็บเอาเหลือถึงแล้วมันกินเหลือพี่น้อง โอ้ย หลายเลย พูดนะ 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 ตายหัว โอ้ย เห็นพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว หลายครับพวก หวานไปเลย เยอะจัดนะ พูด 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 พี่น้อง ให้มาเบิ่งสรุปผลงานกันครับผม มา เจ้า อู้ หลายอีหลีเด้อพี่น้องเจ้า เต็มกระโปรงเลยครับผม เอาไปแต่พออยู่พอกินครับผม เขาอยากเขาค่อยมาเอางุ้มมาใหม่ครับผม โอ้ ขนาดงุ้มมาจากนี่มาฮอดนี่ ฟังนู่นบ่าวนี่บ่ทันไปครับผม เหลืออีกหลายครับผม หนองนี่ น้ำสะอาดปลอดภัย บ่าวนี่เอาไปกินหลายเทื่อแล้วครับผม หอยจุ๊บเกาหลีครับผม ลูกใหญ่ๆ พูดเออ เอาไปกินกับตำบักหุ่ง บ่ว่าจะเอาไปอ่อมใส่ผักคุณเหลือง อ๋อ ได้หลายแล้วครับผมนี่ พอแล้วครับผม เอ๊ะ ผมมีถุงอันกับตีใส่ครับผม โอ้ เต็มถุงยางอะยะครับผม พี่น้อง พูดอะ มันเป็นหน่อยๆ เด้นี่ หอยจุ๊บเกาหลีครับผม ให้เบิ่งใกล้ๆ เอา ใกล้ โอ้ มันบ่เห็นครับผม เอ้า เดี๋ยว หลาย หลายครับผม เต็มถุงเลย หอยจุ๊บเกาหลีมีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับผม อู้ บรรยากาศ นี่แหละครับผม หน้าฮ้อน คนอีสานบ่ว่าสิไปอยู่ไสครับผม ว่าแต่ขยันหาอยู่หากินครับผม ประมาณ 2 โล ว่าแต่ขยันหาอยู่หากินครับ หนองน้ำธรรมชาติครับผม บ่ว่าสิเป็นปู เป็นปลา เป็นหอย มันอุดมสมบูรณ์ครับผม อีกจักหน่อยก็สิพาพี่น้องมาตกเบ็ดหนองนี่แหละครับผม มันมีฮอดปลาฮอดปู มีหมดทุกอย่าง กบเขียด ว่าแต่เฮาขยันหาครับผม คนอีสานหรือว่าคนไทยไปอยู่ที่ไหน ก็ไม่มีวันอดครับผม ขอแต่ให้ขยันครับผม อันนี้ก็พอค่าประหยัดค่ากับข้าวไปได้หลายอยู่ครับผม เอามาหางุมหอยหมายธรรมชาติครับผม ฟังพุ่นบ่ทันได้ไปอยู่ครับ แต่ขนาดฟังหยังเอามาหมดครับผม พอดีเพิ่นเอาน้ำขึ้นครับผม เอาน้ำลง มันก็สิค่อยขึ้นมาเรื่อยๆ บักหลายครับผม เวลาเฮาอยากเฮาค่อยมางุมเอาอีกครับผม เฮาเอาไปแต่พอกินครับผม นี่ โอ้ เต็มถุงเลยครับผม ถุงใหญ่มาก เอา นี่แหละครับชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีครับผม บ่ว่าสิเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าการหาอยู่หากิน บ่าวนี้ก็สิพยายามถ่ายคลิปให้ ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งการมาหาอยู่หากินที่เอามาเฮ็ดงานพร้อม มาหาอยู่หากินพร้อม สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย อู้ เพิ่นปล่อยน้ำครับผม มันก็ดี มันปล่อยน้ำลงสระ โอ้ สุดยอดไปเลยครับผม เอา ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง การหาอยู่หากินในเกาหลีครับผม สวัสดีครับ